สวัสดีครับ วันนี้พบกับพรีวิวแกะกล่อง realme C63 นะครับ เป็นสมาร์ทโฟน ราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ realme นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังกล่องกันหน่อยนะครับ เขาแจ้งสเปคอะไรมาให้เราทราบกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 45 วัตต์เลยนะ แบตเตอรี่ได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยได้มา 90 เฮิรตซ์นะครับ การใช้งานเนี่ยทางแบรนด์เคลมมาว่าสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลเนี่ยยาวนานถึง 48 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของลำโพงเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง 200% ได้ด้วยนะครับ มี AI ด้วยนะ โอเค สเปคคร่าวๆเนี่ยเขาแจ้งมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาเลยแล้วกันนะ ในกล่องเล็กนะครับเขาให้อะไรเรามาบ้างมาดูกันนะครับ กล่องเล็กเนี่ยเปิดออกมาเจอคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีเคส TPU แบบใสนะครับ นี่เลยเป็นแบบนิ่มนะ ต่อมาเราก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องเนี่ยขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับทุกคนนี่เลยขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Type A นะ มีมก.ด้วยนะครับ หัวชาร์จของเขาเนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์เลยนะครับ เรียกได้เลยว่าแถมมาให้พร้อมใช้งานเลยครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับ ซึ่งพอร์ตของเขาเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ realme C63 นะครับ ซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะ นี่เลยนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าจะมีลวดลายกราฟิกที่คล้ายๆกับผิวน้ำไหมมันจะมีความเป็นคลื่นอยู่เล็กน้อยนะครับ ถ้าเรามาดูใกล้ๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีความระยิบระยับอยู่นะ ทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นลวดลายได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ผมว่าสีเขียวตัวนี้สวยเลยนะ เป็นแบบมินิมอลมากนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ ยกขึ้นมาแบบบางๆนะครับ ไม่ได้ดูหนามากจนเกินไป ด้านในเนี่ยมีกล้องไว้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED นะ ซึ่งกล้องหลักของเขาเนี่ยมี AI ด้วยนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ขอบของตัวเครื่องจะดีไซน์เป็นขอบตัดนะครับ ตัวนี้เป็นงานด้านนะ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องว่างเปล่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะขอบของหน้าจอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้บางมากเนื่องจากว่าเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดส่วนใหญ่เนี่ยการดีไซน์มันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับส่วนความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อาจจะไม่ได้สว่างมากนักนะนี่ผมเปิดสูงสุดได้ประมาณนี้ทุกคนค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 560 นิตนะครับรุ่นนี้สามารถที่จะลดแสงของหน้าจอเนี่ยได้ต่ำสุดอยู่ที่ 1 นิตนะครับ ผมเปิดสักประมาณ 80% แล้วกัน 80% เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ครับส่วนชนิดของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ IPS LCD นะครับทุกคนขนาดของหน้าจออยู่ที่ 6.74 นิ้ว หน้าจอถือว่าขนาดใหญ่เลยนะ แต่ว่าความละเอียดของหน้าจอเนี่ยอาจจะได้แค่ HD Plus เท่านั้นนะครับ สีสันของหน้าจอต้องบอกว่าทำได้ดีตามเรทราคานะสีเนี่ยอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากนัก ความสว่างของหน้าจอเนี่ยถ้าเวลาดูคอนเทนต์ผมแนะนำว่าเร่งแสงหน้าจอให้จนสุดแบบนี้จะดีกว่านะครับ เปิดแสงหน้าจอสุดได้ประมาณนี้เนาะ เวลาดูเอียงๆเนี่ยก็อาจจะมีเงาสะท้อนบนหน้าจอได้ทุกคนซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะสำหรับพวกสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ ส่วน refresh rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับซึ่ง 90 เฮิรตซ์เนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัตินะก็คือแปรผันไปตามการใช้งานนั่นเองครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างทุกคนรุ่นนี้ CPU ได้เป็นตัว Unisoc T612 นะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยได้เป็นตัว Mali G57 MP1 ซึ่งการทำงานของ CPU เนี่ยจะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นะครับ 2 หัวใหญ่เป็นตัว Cortex A75 2 หัวนะครับและอีก 6 หัวเล็กเนี่ยจะเป็นตัว Cortex A55 ทั้ง 6 หัวเลยในส่วนของ RAM นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 8 GB นะครับแล้วก็มี RAM Expansion นะครับสามารถขยาย RAM เพิ่มเติมเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่8 GB นะเท่ากับว่าสามารถใช้การในส่วนของ RAM เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 16 GB เลยครับส่วน ROM เนี่ยให้มาที่ 128 GB นะครับระบบจะใช้ไปแล้วประมาณ 21 GB เนาะก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ100กว่าๆนะครับถ้าใครคิดว่าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยก็ไปซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่2 เทราไบต์เลยครับ มาดูกันที่เรื่องกล้องถ่ายรูปกันบ้างทุกคนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอาจจะได้มาไม่เยอะนะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหลังมีไม่ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลมี AI มาให้ใช้งานด้วยนะ มาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างทุกคนฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นโหมดกลางคืนนะครับโหมดกลางคืนเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้นนะส่วนงานวิดีโอนะครับมาดูกันหน่อยว่าอัดได้สูงสุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับความละเอียดสูงสุดนะครับที่สามารถอัดได้เนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับนี่คือวิดีโอกล้องหลังนะส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอัดได้สูงสุดจะได้แค่ 720p 30 frame rate นะครับต่อมาจะเป็นโหมดรูปภาพนะครับถ้าเป็นโหมดรูปภาพเนี่ยจะมี HDR มาให้ใช้งานด้วยนะครับตัวนี้สามารถที่จะตั้งค่าเปิดตลอดเวลาก็ได้หรือว่าจะตั้งค่าเป็นอัตโนมัติก็ได้หรือตั้งค่าปิดก็ได้ตรงนี้ผมว่าค่อนข้างดีมากเลยนะและรุ่นนี้ยังมีโหมด Beauty มาให้ใช้งานด้วยนะครับซึ่งโหมด Beauty ของเขานี่คือปรับได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกรูปแบบของใบหน้าปรับความเนียนของผิวปรับแก้มปรับดวงตาปรับปากอะไรแบบนี้ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดส่วนใหญ่จะปรับได้แค่ความเรียบเนียนของผิวอย่างเดียวเลยแต่ว่าตัวนี้ให้มาค่อนข้างครบเลยครับมีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้ใช้งานเหมือนเดิมทุกคนมีหลายแบบเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดภาพบุคคลนะครับหรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับโหมดนี้มี HDR มาให้ใช้งานด้วยเฮ้ยค่อนข้างแปลกใจเลยนะแล้วก็บังคับเปิดได้ด้วยนะครับสามารถที่จะตั้งค่า F ได้ด้วยนะจะเอาเบลอร์มากหรือว่าเบลอน้อยนะครับแล้วก็โหมด Beauty นะครับมาดูกันหน่อยปรับได้ทุกอย่างเหมือนกันเลยกับโหมดรูปภาพนะครับก็คือค่าความเนียนของผิวรูปแบบใบหน้าปรับได้หมดเลยนะครับผมว่ารุ่นนี้ค่อนข้างเน้นมาในเรื่องของการใช้งานกล้องถ่ายรูปเหมือนกันนะแล้วก็จะมีโหมด 50 ล้านพิกเซลนะครับเผื่อว่าใครต้องการรูปภาพที่มีความละเอียดสูงเนาะโหมดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับก็จะมีโหมด Time Lapse นะครับโหมด Pro Panorama Slow Motion แล้วก็จะเป็นการสแกน QR นั่นเองครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 45 วัตต์ครับ ส่วนในเรื่องของงานลำโพงนะครับรุ่นนี้ลำโพงเนี่ยได้มาแค่ตัวเดียวนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับสมาร์ทโฟนในเรทราคานี้นะครับข้อดีคือรุ่นนี้นะครับเขาสามารถที่จะเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง 200% ได้ทุกคนก็คือฟังก์ชัน Ultra Boom นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับสูงสุดอยู่ที่ 200% นะแต่เวลาที่ผมจะ test เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเปิดสักประมาณ 80% นะครับเพื่อจะได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
คือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ realme C63 นะครับราคาเนี่ยผมเองยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะเปิดตัวมาราคากี่บาทแต่ว่าน่าจะไม่แพงนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าใครทราบราคาแล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับว่าสเปคที่ผมเล่ามาเนี่ยกับราคาเปิดตัวมันจะคุ้มค่าหรือเปล่ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปพรีวิวแกะกล่องเนี่ยผมขอประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเผื่อว่าใครอยากจะดูคลิปรีวิวเต็มเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันจะรีบทำให้ดูนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ